สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้มาทำบุญบ้านน้องน้ำอีกแล้วจ้าแต่วันนี้แขกไม่เยอะนะจ้าเพราะพามารูปหนึ่งจ้ะ วันนี้อากาศดีแต่ว่าเสียทีลมจ้ะลมน้อยหนึ่งอากาศดีก็เลยตักบาตรข้างนอกจ้ะ อาหาร ของเจ้าภาพวันนี้นะจ้ะอันนี้ก็ทำ เลี้ยงแขกก๋วยเตี๋ยวคือแบบจัดเต็มมากจ้ะพี่น้องแต่ว่าแม่เอ็มม่าไม่ได้กินเลยจ้ะเพราะว่ากินอาหารที่แบบว่า หลังจากพระเพิ่นมาตักเอานั่นจ้ะพระท่านเนาะพระท่านมาตักเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ไม่นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะก็เลยกิน ข้าว น้ำพริกกะปิอหย่างใช่ไหมจ้ะก็แซ่บแซ่บอันนี้เบิ่งที่หม้อก๋วยเตี๋ยวที่เจ้าเบิ่งจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ล้น ล้นหม้อเลยแถมก็ได้เติมน้ำบ่จักนี่ อันนี้ก็จะเป็นคนที่เข้ามาทำบุญทำทานนะจ๊ะก็จะมีคน ทำซูชิมา อันนี้ขนมปังเจ้าภาพสั่งกับแม่เอมม่าด้วยจ้ะ แม่แล้วก็โน่นของแม่เอมม่าเนี่ยเสียใจอยู่เนี่ยเป็นมัฟฟินเนี่ยเสียใจอยู่รอบนี้ไม่รู้ทำไมอบขนมปังมัฟฟินแห้งแห้งไม่นุ่มเลยจ้ะขนมปังไม่นุ่มอายมากเลยแต่ไม่รู้มันไม่ได้เตรียมอะไรไปแล้วนะก็เอาขนมปังไปแล้วก็แกงหน่อไม้ดองจ้ะส่วนโซนนี้จะเป็นโซนที่เขาเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าใส่ถุงแล้วก็เราจะรอใส่บาตรข้างนอกนะวันนี้อากาศดีแต่ว่าแม่เอมม่าตักข้าวเจ้าใส่ถุง มาจากบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ถ้าใครไม่มีไม่ได้เอามาก็ นั่นแหละใส่ตรงนั้นเอาตรงนั้น
Blande seg inn og ta det personlig og bli litt sånn i konflikt liksom. Og det der vil man klare seg mye bedre når man liksom trener litt på det.
อากาศเป็นใจมากๆจ้ะ ได้ตักบาตรข้างนอก
Litt oppi der. Ja.
โอ้ยเก่งเก่งไหนพี่แพรวาถ่ายป้ายสวยสวย สวยมากเลย โอ้ย ฟังแต่ สวยมากเลยค่ะ นอร์เวย์ก็จะมีข้อเสียตรงนี้เลยจ้ะถ้าแดดมาลมก็จะมาได้จะใส่บิกินี่โชว์ไม่ได้เลย ให้เด็กๆไปเล่นข้างนอกแล้วจ้ะ ใครโตกว่ากันดูน้องเด้อ <laughs> แต่ดูแลรุ่นเดียวกันเลยน้องสาว <laughs> ใครดูแลใคร
ไปพาสปอร์น้อง
อ๋อ รู้นะรู้นะเออ
ยกออกได้ไหมลูกทำได้ไหมหนู
เฮ็ดได้บ่นั่นเควินช่วยพี่หน่อยเควิน
พี่เอ็มช่วยน้องหน่อยช่วยยกน้องหน่อยนะ
เป็นเห็ดเป็นอยู่นั่น
ดาลมเย็นอยู่ด้วยเหรอ มีแต่แดดแต่ไม่มีคุณภาพแดด
วันนั้นมาบ้านน้องน้องน้ำวันนั้นฝนตกเนาะเขาปิดตรงนี้เป็นครัวไทยด้วยจ้ะ ดีมากๆเลยเป็นครัวไทยเห็นไหม ทำอาหารไทยมันเหม็นทำข้างนอก แล้วก็กินออกมาข้างนอกเพื่อนบ้านก็ไม่มีจ้ะมีก็อยู่ไกลๆเนาะอยากได้เหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้งบประมาณ เอาไว้ต้มเครื่องในวัวเนาะจ้ะ ไว้ต้มเครื่องในวัวทำแกงไตปลา <laughs> เนี่ย ชอบมากตู้เย็นข้างนอกเลยโอ้ย มันก็ต้องใช้งบประมาณเนาะถ้าเราจะทำจริงๆเออ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่เป็นไรขอบคุณมาก
อ๋อตอนนี้ท่านหยิบไปแล้วเนี่ยขนมเนี่ย
วันนี้คนมาไม่เยอะจ้ะสงสัยแห้งกันศุกร์เสาร์วันอาทิตย์จ้ะวันนี้เขาไม่มากัน ข้าวเหนียวมะม่วง แม่ออกคำที่มากับพระนะทำอร่อยมากจ้ะเนี่ย แกงหน่อไม้ดองแม่แอมม่าแล้วก็มีหลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านด้วยจ้ะ เอามาทำบุญเนี่ย คนมาไม่เยอะนะจ๊ะก็จะประมาณนี้ ไปได้จ้ะ
เอาหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ ข้าวเหนียวดีเอา นี่เป็นเชิดแก่ทำค่ะ
หลังจากพระไปตักอาหารเสร็จเนาะก็จะเป็นแม่ออกพวกญาติโยมเนาะจะได้เวลานั่งกินข้าวแบบบ้านๆนี่แม่แอมม่าชอบมากจ้ะ นั่งกินมุมใครมุมมัน ใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห่อเอาอาหารที่แบบว่ามันไม่หมดเนาะจ้ะเนาะเราทำบุญก็เหมือนทำบุญทำทานก็ได้บุญกันทั้งนั้นเลยจ้ะเอม่าก็นั่งรอนั่งรอไปรอมาบอกว่าแม่เอม่าอยากตำบักหุ่งวางตรงนี้จ้ะก็ให้กินหน่อยนึง <laughs> แล้วก็กลับจ้ะจากนั้นก็จะไปลาพระท่านกลับบ้านเอม่าก็ทั้งไหว้ทั้งอายเนาะจ้ะ
คุณค่ะ
วันนี้คุณสาขับรถมาด้วย แต่ว่าเป็นโรคกระเพาะท้องไม่ดีเนาะจ้ะก็เลยไม่เข้าไปข้างในนั่งรออยู่รถ3 ชั่วโมงกว่า ทีนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วกลับบ้านก็ไปแวะซื้อ กับข้าวซื้อไข่ที่มันขาดเหลือเนาะจ้ะแล้วก็ไอศครีม
เอาไว้กับแม่เหรอ เหลือเท่าไหร่จำได้ไหม
เออ
เท่าไหร่ พอเหลือ50โคนโอเค ไป
เหลือ104
104
มาถึงบ้านก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะจ้ะวันนี้จะจัดลายไทยจัดโต๊ะเพราะว่าต้องมาจัดวันเกิดให้เอมม่าต่อเนาะหลังจากกลับมาจากทำบุญแล้ว อากาศข้างนอกดีมากจ้ะพอดีบางออนจะไปธุระ ไปธุระก็เลยฝากลูกแฝดสองคนจ้าแม่เอมม่าบอกได้เลยมาเลยตามสบายจ้ะแล้วบางออนก็ซื้อพิซซ่ามาให้ลูกจ้ะลูกบางออนนี่ชอบพิซซ่ามากๆเห็นกินบ่อยจ้ะแต่พวกครอบครัวแม่เอมม่าจะไม่กินบ่อยเท่าไหร่เนาะก็ขอโทษขอประทานอภัยด้วยจากคลิปนี้ คลิปนี้ทำหลังวันชาตินอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่เอมม่าลองตัดหลายครั้งเลยมันไม่ได้ <laughs> บ่รู้เป็นหยังก็เลยเพิ่งมาตัดได้แล้วก็ลงตอนนี้แหละจ้ะแม่เอมม่าก็ทอดปอเปี๊ยะจ้ะรอบนี้ทำสองถุงก็คือ80ชิ้นนะจ๊ะอันนี้สาวๆกินอิ่มแล้วก็มานั่งรอเล่นว่าญาติว่าคนที่เขาจะมาวันเกิดเขาจะมาตอนไหนแม่เอมม่าก็เขาก็เล่นเกมกันนะจ๊ะแม่เอมม่าก็ว่าเออเล่นรอไปปอเปี๊ยะของเราก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า
ไปเข้าไปลูกทีเนี้ยโอ้ยมาเป็นนางแบบให้แม่เหรอลูก
ส่วนมากวันเกิดก็จะประมาณนี้จ้ะญาติเขาก็พี่สาวสองคนน้องสาวคนหนึ่งเนาะเขาก็จะอยู่แถวๆใกล้ๆกันเขาก็มาจ้ะแล้วก็จะมีหลานแล้วก็แฟนเขาแล้วก็ลูกเขาคนหนึ่งก็จะประมาณนี้ไม่ได้เยอะด้วยจ้ะครอบครัวคุณสานี่บางวันม่วนซื่นทำเค้กให้จ้าแม่มาก็เป็นเค้กโปรดเนาะ บอกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำมันเหนื่อยบางออนก็สวยแล้วยังใจดีจะกระเฮ็ดเค้กให้อีกเค้กอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้แต่แม่มาก็ชอบจ้ะ ตักไปสองรอบนี่แหละแต่ถ่ายให้ดูแค่รอบหนึ่งจ้ะอันนี้สาวๆก็กินกันเล่นกันเด็กน้อยน่าจะมีความสุขอากาศดี เดี๋ยวก็กินเสร็จก็ออกไปวิ่งข้างนอก ออกวิ่งข้างนอกเหนื่อยก็เข้ามาข้างในจ้ะ <laughs> สามสาว ส่วนปอเปี๊ยะรอบที่แล้วที่ทำนะเนาะมันน้อยเกินเนาะทำถุงหนึ่งแพ็คหนึ่ง40รอบนี้แม่เอมม่าก็จัดไปสองจะเป็น80ไม่ถึง80หรอกประมาณ70ชิ้นจะอีก10ชิ้นน่ะ ห่อแบบใส่ชีสให้เอมม่าจะเอมม่าชอบคุณแม่เอมม่าก็ทอดเกือบหมดเลย ก็คือมันเหลือก็ให้ญาติๆไปนะเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยไม่ได้ให้เขาไปรอบนี้ก็ทอด แต่แม่เอมม่าก็ถามอยู่นะว่าเธอจะเอาแบบว่าแบบที่ทอดเสร็จหรือว่ายังไม่ทอดเขาก็บอกว่าเอาแบบที่ทอดเสร็จดีกว่า
แขกพากันกลับหมดแล้วจ้ะกลับประมาณ6 โมงแลงกว่าจ้ะ ที่จริงจะอยู่โดนกว่านี้อยู่ แต่พอดีป้าข้างล่าง ป้าที่พักอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะเนาะเพิ่นลงไปเอาของแล้วเพิ่นบ่ได้บอกญาติขึ้นมาบัดนี้เพิ่นขึ้นมาเอ้า เขากลับกันเบิดละติเออกลับหมดแล้วอ้าวว่าซั่นว่าสิมานั่งคุยอยู่ เขาบ่ได้ยินติว่าฉันสิไปเอาของข้างล่างน่ะว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้ยินว่า เอ้ยการใส่กะกลับคนเด้อว่าซั่นเออ บอกป้าเอาปอเปียไปอยู่ป้าว่าบ่บ่มื้อนี้อิ่มขอบคุณหลายๆว่าซั่น แล้วทีนี้ก็จะมีป้ากับลุงอีกผู้หนึ่งเพิ่นไปเที่ยวเนาะจ้ะเพิ่นไปเที่ยวช่วงวันชาติไปเที่ยวที่อื่นเพราะว่าเพิ่นมีรถบ้านเนาะจ้ะมีรถบ้านมันไปสะดวกแม่นบ่ บัดนี้เพิ่นบ่ได้มาบ่ทันเนาะก็เลยแม่มากเลยบอกคุณสาวว่าจะส่งข้อความหาเขาดู ถ้าเขาอยากได้ปอเปียให้เขาแวะมาเอาก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ คุณสาเลยส่งไปคุณสาเลยบอกว่า อัน เขาสิแวะมาเอาอยู่แล้วเขาก็สิมานั่งทางในนำมาสั่นก็เลยบอกอันเอมม่าเมื่อกี้เอมม่ากับเด็กแฝดไปเล่นข้างนอกกันเนาะ ปันนี้พากันเข้ามาเพราะว่าเล่นข้างนอกเบื่อก็เลยให้เล่นโทรศัพท์ก็เลยบอกว่าเอมม่าถ้าเกิดว่าป้ามาแล้วหนูต้องคุยกับป้าก่อนนะแล้วค่อยเล่นโทรศัพท์กับน้องโอเคว่าสั่นป้ากับลุงจะมาอีกจ้ะ ก็คงประมาณทุ่มกว่านั่นแหละเนาะ อากาศสุดยอดเป็นใจจ้ะ แม่มากก็กินเค้กไป สองสามชิ้นเล็กๆจ้ะชิ้นเล็กๆเต็มจาน ป้ามาแล้วจ้ะมาได้ประมาณ15 นาที ก็ให้เอมม่าคุยกับป้าก่อนนะเฮ้ยรถเหยียบ ให้เอมม่าคุยกับป้า15 นาทีแล้วค่อยออกมาเล่นข้างนอกจ้ะ เขาจะเหยียบฟุตบอลนะนะ ไม่มีฝนลูก ป้ากับลุง นั่งกินกาแฟตรงนี้จ้ะสองผัวเมียมา เอ้า เอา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  โอ้ย อยู่ให้วานัสาล่ะวานัสาถ่ายหมดมัสะยา มัสสาแม่ว่า <laughs> ว่านัสสา มัสสา ไปถึงทางถนน เอ็มม่าโยนมาทางนี้ โอ้ มันจะโดนรถป้า ระวังนะ เอ้า ห้ามโยนไปถนนสิลูก Forsiktig. Ikke dette,
หาวิ่งหาเลาะถ่ายเด็กข้างนอกแล้วแม่เอมม่าก็มานั่งข้างในจ้ะ เนี่ยคุณสาก็คุยกับพี่เขยกับพี่สาวจ้ะ จากนั้นพี่เอสก็กลับมาบ้าน แอบตั้งกล้องถ่ายลูกชายแล้ว ถึงเขาจะไม่ชอบแต่แม่เอมม่าชอบนะจ๊ะ ชอบเก็บถ่ายไว้ดู ก็ยกมือเซฮายทักทายพวกป้าพวกลุงจ้ะ อันนั้นก็จะมานั่งกินเค้กกับปอเปี๊ยะกับญาติ
Kan vi åpne, eller?
Ja.
Wow, shit, shit, it's good. Oh, shit. Wow.
Oh, oh, da, oh, da.
Ikke bare tenk deg om penger, må lese også.
200.
Nei. 400.
Fikk du 200?
400.
400?
Ok.
Det
Til Emma, gratulerer så mye med dagen. Klem fra tante Eli og Eldar.
Oi.
Såpass, ja.
Ja.
Det var nå noe.
Og så her fra tante Janne.
Ja, det var ingenting, bare kort.
Til Emma.
300.
Gratulerer så mye med 13-årsdagen den 14, nei, 17. mai 2025. Vennlig, vennlig hilsen fra tante Janne. Wow. Ok.
ได้เท่าไหร่นับดูสิ
To, tre, fire, fem, Seks.
Jeg stopper på vei igjen. Jeg vil stoppe her.
โอเค
1000!
Ja. Har du sagt om jeg kan ta til ho?
Borga?
Ja.
Nei, jeg vil stoppe.
Kom hit.
Ja.
Å ja, sitte inne sånn.
Jeg fikk
Ok.
1000, ja.
Heldig. นั้นแม่เอมม่าก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะ เอาเค้กไปเข้าตู้เย็น แล้วก็อันไหนที่มันจะละลาย ขนมอันไหนที่มันแพ็คได้แบบไม่ต้องเข้าตู้เย็น แล้วก็แพ็คใส่ถุง แล้วก็เช็ดโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยไปเนาะจ้ะ หลังจากนั้นประมาณ 3 ทุ่มกว่า บังออนก็มารับลูกแฝดกลับบ้านนะจ๊ะ แม่เอมม่าก็จะได้อาบน้ำเนาะจ้ะ เข้าไปนอนแค่นี้แล้วเนาะจ้ะ บ๊ายบาย